ถ้าไม่อยากแพ้
เรื่องเนียนไว้ใจฉันได้เลย
คลิปนี้จะสนุกแค่ไหนไปรับชมกันเลย
พวกเรามาเล่นซ่อนแอบกันเถอะ
โอเค
โอเค
ไม่มีอะไรจะพูดแล้วใช่ไหมและตรงนี้นะทุกคนครับก็คือจะเป็นคนที่หาอ้าวฉันได้หาแล้วเนี่ย
เฮ้ยมาถึงเจ้ากบมาได้หาเลย
โอ้
หาพวกเราไม่เจอแน่นอนเลย
ขอให้สนุกกับการหานะจะเกิบ
กติกาในเกมนี้นะพวกนายนะก็คือสมมติว่าฉันหาใครเจอใช่ไหมคนที่โดนเจอต้องมาเป็นพวกของฉันนะเว้ย
โอ้โห
เอ๊
ถ้างั้นนายไม่ได้พวกสักคนแน่เลยอ่ะ
โอ้ยนายอย่าบับปะบูฉันนี่โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
อะไรคือปลาบูเนี่ย
จะบอกว่าผมเจอปรากฏการณ์พิเศษทุกคนหินเดินได้ ตีเลย
เฮ้ย
ตีไปเลยหินเดินได้นี่ไงมาเป็นพวกฉันเดี๋ยวนี้
โอ้
โอ้โห
โอ้นึกว่ายาฉันเลยหินเดินได้
เขาจะไปเดินให้นายเห็นทำไมเนี่ย
หลังจากนั้นทุกคนครับเราก็หาไปเรื่อยๆนะโดยมีเวลาประมาณเนี่ยสองนาทีกว่านะทุกคนไหนดูซิซ่อนที่เหลืออยู่ไหนอ้อนี่เดินได้อีกแล้ว
โอ้ยทำไมมีแต่คนเดินโอ้โห
โอ้โห
เออ
เฮ้ยเจ้ากบอยู่ใกล้ฉันมากเลยอ่ะ
อุ้ยต้องหาเลยนี่รั้วนี่หรือเปล่าใช่ไหม
โอ้ย
ต่อไหม
ไอ้เจ้ากบถูกหลอก
เออ อ้าว ลองใบ้หน่อยสิว่าพวกนายได้เป็นของใหญ่หรือของเล็ก
ฉันได้เป็นของกินน่ะ
โอ้ย
เออฉันก็เป็นของกินเหมือนกัน
ไหนดูซิเป็นอะไรอาจจะเป็นหญ้าก็ได้นะเว้ยเพราะว่าบางคนกินหญ้าไงเอ
แน่ใจได้ยังไงอาจจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ก็ได้นะ
อุ้ย
เออ
อุ้ยไหนลองใช้ปืนยิงเลยทุกคน ว่ายังไงหัวต่อไม้เดินได้อุ้ยอุ้ย
โอ
นี่นี่นี่
้วิ่ง <laughs> วิ่งใหญ่เลย
เหมือนจะมีด้านนี้ด้วย
ไป ไป
นี่
ไป
เอเลียน
ไอเดี๋ยวเดี๋ยวโหนี่ไงรั้วนี่หูวิ่งเร็วซะด้วยวิ่งตามเลย้
โอ วิ่งสวายเลย
นี่
เรียบร้อย
นี่พวกนายตีได้ไม่จำกัดเลยเหรอเนี่ย
ว่าในเมื่อเอเลี่ยนนะเคยเป็นคนแอบใช่ไหมในได้แอบกับฉลามไหมวะ
อ่าฉันไม่ได้แอบกับฉลามนะฉันอยู่คนละที่เลย
โอ้โหเสียดาย
อีกห้าสิบห้าวิเท่านั้นนะโว้ย
อุ้ยตอนนี้เหลือสองคนทุกคนครับน้องสาวหนึ่งคนแล้วก็ฉลามอีกหนึ่งคน
ฉลามอ้วนอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยเหลือฉลามคนเดียวแล้ว
โอ้ยอยู่ไหนวะของกินของกิน
หาเร็วหาเร็วหาเร็ว
หิมะกินได้ไหม
สามสิบห้าวิแล้ว
โอ้ยฉลามอยู่ตรงไหนเนี่ย
เออนั่นสิอยู่ตรงไหนเอ่เออมีใครเห็นฉลามไหมตัวอ้วนเนี่ยเฮ้ย
นายไปปลูกหญ้าอยู่แถวไหนเนี่ยฉลาม
ถ้าไปแอบอยู่บนภูเขาอ่ะฉันเฉลยเลยละกัน
โอ้ยอยู่ตรงไหนเนี่ยมองไม่เห็น
อุ้ย
พวกนายถูกหลอกอีกแล้ว
ว้าย
ในเมื่อฉลามบอกไปของกินแล้วแต่ไม่ค่อยเห็นของกินเลยนะ
เอเลียนเอเลียนนายหันมาข้างหลังสิ
อุ้ยอยู่ไหน
นี่ ฉันอยู่ดี
ว้าย
โอ้ย
โอ้ฉลามหนีไม่ได้โอ้โห
ว้า
ว้าย สรุปนายคือย่าจริงเหรอ
เออยากจริงๆเลยจะเกิบ
ใช่ฉันคือย่านะ
โอ้โหฉันก็นึกว่าของกินนี่มันแบบคนกินจริงๆ
เอาด่านคลินิกกันเนอะ
เออฉันอยากเล่นคลินิกเออ
อุ้ยของเยอะแน่นอนน่าจะซับซ้อนน่าดื้อไหนมาดู Seeker ดีใครจะเป็นนะทุกคน Seeker นะ เออไม่ใช่พวกเรา
โอ้
เออ
แหม่
อ้าว
ไป
ทำไมเอเลี่ยนเป็นตัวเอเลี่ยนน่ะ
เออทำไมฉันไม่แปลงร่าง
<laughs> เป็นหินนะ
โอ้แย่ละ
<laughs> นี่เลยโอ้มันจะหาง่ายเกินไปปะเนี่ย
ไอ้นี่จะกบวะเนี่ยนี่ฉันเองเหยียบนายอยู่อ่ะ
เออ
ว่าในเรามาเข้าหากันแล้วเว้ย
โอ้ฉันปลอมเป็นคนไข้แล้วกันนะถ้างั้น
<laughs> โอ้ดูดิทุกคนนี้เรียนอยู่ตรงนั้นอ้าว
อ้าว
อ้าว
อย่าบอกนะว่าคนหาออกจากเกม
เออเขาออกหนีไปแล้ว
โอ้โห ทำไมถึงยอมแพ้แบบนี้เนี่ย
เออฉันยังไม่ได้แอบอะไรเลย
เอาด่านอะไรดีมีป่าชายหาดแล้ว
เอาชายหาดเลย
เออชายหาดก็ดีนะอาจจะได้แบบเป็นปลาฉลามไง
เออจะได้ไปอยู่แถวบ้านนาย
จะขอไปแอบใต้น้ำเลย
เดี๋ยวมาดูกันซิว่า Seeker จะคือใครโอเคเจ้านี่นะ
โอ้
โอ้โห
ฉันเป็นเก้าอี้
ไอ้นายจะบอกทำไม
ระวังพวกเราเป็นแล้วไปตามหานะ
หาไม่เจอหรอกนะ
เออ อ่าตรงนี้น่าจะเนียนทุกคนผมว่าตอนนี้คนไล่ล่ากำลังไล่ตีอยู่โหตีเก้าอี้
โอ้
โอ้
ชายหาด
ไล่เก้าอี้ไปแล้ว
อุ้ย
ดูตียากมากเลยอ่ะ
เออทำไมเขาไม่ตี
เอ้ยดูดิเขาไม่ตีนะเขาเดินหนีแหม่
เออคืออะไร
อย่าบอกนะว่าเป็นเพื่อนกันนะ
อันดี
ไม่เอานะแบบนี้มันไม่สนุกนะเว้ย
ไอ้จะเห็นคนเปลี่ยนของได้เว้ย
ไม่เปลี่ยนในแมปได้เลยอ่ะ
โอ้ยแล้วเปลี่ยนยังไงแน่
เออทำไงเนี่ยโอ้ยว้าวว้าว
โอ้ดู โอ้ยของ
โอ้แตกตื่นเลย
อย่าทำเย็น
ไอ้
อย่าทำเย็นวิ่ง
ไอ้จะก่อนนะ
ไอ้พวกนายอย่าตายนะเว้ย
โอ้ยจะพยายามนะเขามาไหมเขาตามมาไหมเออเขาตามมาอยู่ขอวนเลยขอวน
เขาไล่นายอยู่เขาไล่นายอยู่
นายคือกระถางต้นไม้อ่ะเนี่ย
ใช่แล้วใช่แล้ว
รู้สึกว่าคนหาครั้งเนี้ยไม่ค่อยเก่งเลยอ่ะ
เออหายากหรือเปล่านะพวกเรา
โอ้ดูดิเขาไล่ล่ากันตรงชิงช้านะว่าใครอยู่แถวชิงช้าระวังตัวไว้ให้ดี
ส่วนฉันอยู่ชายหาดเลย
เออฉันก็อยู่ชายหาดเหมือนกัน
แหมโอ้โหดูดิทุกคนเต็มเลยหาตรงนี้เดี๋ยวผมขอส่งเสียงหน่อย อืมวีวิทวีวิทหน่อย
อ่าฉันส่งเสียงด้วยเอา
อุ้ย
ฉันส่งเสียงด้วยวีวี
โอ้ย
ไอ้ไอ้
วิ่งวิ่งอะไร
ส่งเสียงทำไมล่ะ
ว้า
โอ้เดี๋ยวพวกนายจะโดนเลย
เอออย่าว่าแต่นายชักกันด้วย
อุ้ยเอเลนนายจำจุดของฉลามได้ไหม
โอ้ยฉันจำไม่ได้
เก้าอี้กระโดด เอ๊ะโดนแซ่ เอ๊ะ
ไอ้ ไอ้นี่ไงฉลาม
เอ้ยแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง
โอ้ยอ่ะแล้วทำไมมีหน้าฉลามขึ้นน่ะ
เออหน้าอย่างอ้วนเลยเนี่ย
เกมน่าจะจบก่อนนะเนี่ย
อ๋อเวลาหมดเหรอ
ใช่เมื่อกี้เวลาหมดแล้ว
โอ้โหถือว่าสุดยอดไปเลยนะฉลามนะเดี๋ยวไปดูด่านต่อไปอุ้ยมีด่านห้างด้วย
โอ้เล่นห้างเล่นห้าง
อุ้ยของยากแน่นอน
ซ่อนจนตาลายแน่เลยแบบเนี้ย
อาจารย์
ฉันได้เป็นสิ่งที่คนไม่ค่อยอยากจะเป็นว่ะ
ถังขยะหรือเปล่าอ่ะ
เออ
นายอย่าเฉลยสิ
อ้าวถูกด้วยฮะเนี่ย
โอ้โห ได้เล่นก็เป็นด้วยนะมาเฉลยแบบนี้ไม่ดีเลย
ฮัลโหล วันนี้จะกลับ
ไปเจอคนแรกเลยเหรอเนี่ย
ขยับไม่ทันสินะ
โอ้โหไม่คิดว่าจะเดินมาตรงนี้
ลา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 อยู่ไหนกันนะ
นี่ฟันมั่วเลยใครเป็นใครฟันมั่ว นะ
เฮ้ยใครเนี่ย
คือ
ใครเนี่ย
เอ้ย ต้นไม้ฉลามเดสมาลีอ๋อนี่เก้าอี้เก้าอี้นี่เลย ฟันเลยเออ
เออ
ของดูมันจะเยอะนะแต่ก็หาเจอเร็วมากเลยไง
ตีแป๊บๆก็หมดแล้วเว้ย
รีบห้าคนเองอ่ะรีบหากันเถอะ
เหลือสี่คนแล้วนี่ทุกคนมีหุ่นรองเสื้อของปลอมไหมไม่มีมีแบบนี้ไหมไม่มีโอเค
เนี่ยเหลือสี่แล้วเว้ย
เฮ้ยเจอแล้วเว้ย
เฮ้ยจัดการเลย
นี่แน่
อุ้ย
สี่สิบวิจะทันหรือเปล่าอ่ะ
เออ
เออซีซีบีกับสองคนนะทุกคนฉันยังไม่เจอใครเลยนะ
มาช้า
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
ไหน
นี่แน่
อ่ะสิบวิแล้ว
โอ้ยแย่ละเอ้ยเมื่อกี้ใครตี
โอ้ย
เอ้
ไหน
ย
หาครบแล้วเหรอ
เจอครบแล้ว
โอ้โหผู้แสวงหาชนะนะทุกคนเอเลี่ยนเป็นฝ่ายชนะ
เย้
ฉันอยากเป็นคนหาบ้างอยากโชว์เท่มาก
ขอให้นายได้เป็นรอบนี้แหละ
เออขอให้เป็นเลย
ฉลามเป็นเลยรอบนี้ฉลามบิน
ขอให้เป็นนะฉลาม โอ้
คนหางแล้วจะออกมานะทุกคนต้องเนียนแล้วอ่ะประมาณตรงนี้ละกันผมว่า
เราสามารถเปลี่ยนของตามแมปได้เว้ย
เปลี่ยนยังไงไง
เมื่อกี้ฉันลองคลิกดูอ่ะมันก็เปลี่ยนได้
โอ้โอเคเลยฉลามกำลังไล่ตอไม้อยู่
นี่
เฮ้ยไล่ได้ด้วย
กลายเป็นปืนแล้วไอ้พวกนายไม่คิดจะใบ้หรืออะไรหน่อยเออ
แบแบบูแบแบบู
ต่อไม้แล้ว
เออสองแล้วมันเดินอยู่
ถ้าเกิดว่าฉันไปต่อไม้ฉันก็ไม่รู้จะไปแอบไหนเหมือนกันนะ
หายากสุดๆเลยอ่ะ
นายหาไม่เจอใช่ไหมเล่า
เป็นไง เออรู้สึกไงบ้างเป็นคนหาฮะ
เออ
ผมเห็นตอไม้เดินได้
โอ้ยแล้วทำไมฉันเห็นแต่ตอไม้จุกอย่างเดียวเลย
เออโอ้ยเห็นหินโจ๊กแล้วเห็นหิมะซะด้วย
ว่าจ้า
โดนตีเลย
พวกนายเห็นทุกอย่างเลยพวกนายอยู่สูงเลยเห็นทุกอย่างหรือเปล่าเนี่ย
ใช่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 
ก็แล้วแต่จะคิด
ไม่น่าเชื่อเลย
ไอ้เย่
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวนะเล่นในโดนนะ
เซบาดือช็อกกัน ไอ้ฉลามโอ้ยโอ้
เออนี่ยิงปืนยิงปืน
โอ้ยโอ้ยชนะ
โอ้ว้า
ฟันเลย
โอ้ย
<laughs> จะกบใบหน่อยสิ
เออยี่สิบปีแล้วว่ะ
จะบอกว่าฉันเป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาตินะกันนะใบแค่นี้
อ่ะต่อไม้แน่นอนชัวร์
โอ้ยไม่แน่อย่าทำฉันเลยเหลือสิบวิว่ะว่าฉันรอดแน่นอน
เฮ้ยไอ้เจ้ากบจะรอดจริงอ่ะเนี่ย
ไม่อยากจะเชื่อเลยที่ฉันพาเจ้ากบไปอ่ะเนี่ย
เออไปไม่ได้ยังไงฉลาม
เออ นี่วิ่งเลยวิ่งเลย
เฮ้ยเจ้ากบรอดคนเดียวโอ้
วิ่ง ทำได้แค่นี้เหรอว่าฉลามมันอยากเป็นคนหาไม่ใช่เออ
เฮ้ยแขนแขนจริงๆเลย
รอบนี้รอบสุดท้ายนะทุกคนขอให้พวกเราได้แอบทั้งหมด โอ้ยมาถึงเจอหินเดินได้เอาเลย เออเจอหินเดินในคนหนึ่ง นี่ นี่ นี่เออไหนมีใครโอ้โหเห็นไกลๆตรงนั้นเห็นแล้วไม่เนียนไม่เนียนนี่เขาเปลี่ยนสีม่วงด้วยว่ะ
<laughs>
อุ้ยคิดว่าเนียนเหรอเปลี่ยนกระทันหันนะฮะ อืมเออ พวกนายอยู่ที่ไหนเป็นอะไรกันหรือเอ้ยเป็นเลขเอ้ย
ไอ้ใครอะ
มาเป็นพวกฉัน
ไม่เอาอย่าเข้ามาเว้
หนีไปฉลามหนีไป
ย
มาเลยนายจะต้องโดนฉันวิ่งเร็วเหรอฉันก็วิ่งเร็วตามเขียนเหรอไง
จู่ๆก็ตีมาโดนฉันเฉยเลย
<laughs>
บอกแล้วป่าเนี่ยเป็นเหมือนถิ่นกำเนิดฉันนะเว้ยแอะดี
มีคนอยู่เป็นครอบครัวด้วย
โอ้ my god อยู่เป็นครอบครัวก็ไม่ได้ช่วยให้รอดนะเว้ยอาจจะตายทั้งหมดเลยก็ว่าได้
เออ
อย่าบอกเลยใช้คนเดียวว่ะ
นั่นไงเหลือไอ้เล็กคนเดียว
ช่วยใบหน่อยสิเอเลียน
แม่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 
โอ้โหยมุกเดิมมุกซ้ำ
จะไม่เล่นมุกนี้อีกเหรอ
เออเอเล่นในเป็นของเล่นหรือของใหญ่วะ
ของใหญ่ของใหญ่
อู้ของใหญ่ด้วยเหรอ
โอ้โห ของใหญ่ด้วยเออ
ไอ้ของใหญ่มาก
อุ้ยต้องเป็นสิ่งที่เราไม่ได้ทันสังเกตแน่นอน
พยายามหานะไม่มีทางเป็นต้นไม้แน่นอนจะเกิดฉันบอกให้
ว้ยงั้นเป็นเพื่อนนายเป็นหิน
ไม่ไม่ใช่
ว้ยมันจะมีอะไรวะนอกจากเห็ดอะที่มันจะใหญ่เอ้ยบนภูเขามากต้องไปดู
ไม่เจอจริงๆนะเนี่ย
โอ้ยจะหมดเวลาแล้ว
โอ้โนเอเลี่ยนเป็นคนที่แอบเก่งที่สุดในประเทศไทยอ่ะเนี่ย
นอกจากจะกลายเป็นหินแล้วยังเนียนอีกต่างหาก
อ้าวนายเป็นหินเหรอ
ว่าจ้าเดียแล้วเย้
โอ้ย สรุปนายเป็นอะไรเอเลี่ยน
ฉันเป็นหินน่ะ
หายากมากเลยเอเลี่ยนโคตรเนียนน่ะ
เออจริง
ธรรมดาน้องธรรมดา
สมแล้วได้เป็นหินนะทุกคนโอเคไว้แค่นี้แล้วกันนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วย
ไปแล้ว
ไปเลย